ด้าเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักด้าในฐานะนางงามนะคะอแมนดาชาลิสาออฟดัม นอกเหนือจากการเป็นนางงามแล้วเนี่ยด้าเองก็ยังเป็นแฟนนางงามด้วย คือความเป็นนางงามเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของด้า ด้าก็เลยคิดว่าในเมื่อเรา
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เคยไปประกวดแล้วเนี่ยทำไมเราถึงไม่มาลองทำการประกวดเองซะเลยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่ด้าได้มาทำ Miss and Mister Supranational Thailand
ว้าย
ทุกเวทีมีคุณค่าเป็นของตัวเองค่ะ และแต่ละเวทีเนี่ยเขาจะมี characteristic ที่ค่อนข้างเฉพาะของเวทีนั้นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ด้าชอบสำหรับ Supranational เนี่ยก็คือเขาสามารถเป็น inspirational และเป็น aspirational ให้กับใครหลาย ๆ คนได้นะคะ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ด้าเลือก Supranational Thailand ค่ะ I always say perseverance is the key to every success. ความพยายามและความตั้งใจ ด้าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะทำอะไรแล้วเนี่ย ด้าจะตั้งใจทำและทำมันให้ดีที่สุด นอกเหนือจากความตั้งใจนะคะ อย่างที่บอกไปทีมงานที่มีคุณภาพมาก ด้าคนหนึ่งที่เคยไปประกวด ประกวด Miss and Mister Supranational Thailand ครั้งนี้ ด้ามาพร้อมกับความตั้งใจ เพราะฉะนั้นด้าไม่ได้มาเล่นๆค่ะ ถ้าทุกคนด้าจะทำแล้วจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
เลิศ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณอแมนดา ออฟดัม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นางแบบและนักแสดงสังกัดช่องสามค่ะ และขอต้อนรับคุณจุ๊มจิมปฏิภาณหงมานพอดีตผู้จัดการดาราดีเจ
สวยมาก
สาวดาราสาวขวัญใจมหาชนเท่านั้นนะคะ โดยการรับบทบาทเป็น National Director กองประกวด Miss and Mister Supranational Thailand ด้วยค่ะ แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะทุกท่านสำหรับคุณจุ๋มจิ๋มค่ะ เพราะว่าปัจจุบันคุณจุ๋มจิ๋มก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณอแมนด้าด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็ตัดสินใจค่ะที่จะมาร่วมกันนะคะ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ค่ะสำหรับ Supranational Thailand
เลิศผู้จัดการผู้จัดการ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาทักทายหน่อยค่ะแมนด้าแล้วก็คุณ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนแรกไม่ตื่นเต้นเลย พอพอใกล้จะเดินมาแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเหมือนเหมือนกลับไปประกวด
หรอ ตื่นเต้นใช่ไหม
สุดๆ
สุดๆใช่ไหมคะอ่ะคุณจุ๋มจิ๋มทักทายหน่อยค่ะ
ก็สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่วันนี้มาร่วมงานกับเราเนาะแล้วก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของเราสองคนด้วยค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
คำถามแรกเลยนะอ่าคำถามแรกเลยถามอแมนด้ากันก่อน ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นผลงานของอแมนด้าหลากหลายบทบาทนะ ทั้งนักแสดงพิธีกรด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นนางงามด้วยที่มีแฟนนางงามเยอะมากๆ แล้วเวลาทุกครั้งเวลาปรากฏตัวคือสวยฉ่ำมากแต่ว่าคราวนี้มาเป็น ND ความรู้สึกไงบ้างคะ
คือความรู้สึกตอนแรกที่คุยกับจุ๋มจิ๋มอะสำหรับตัวด้าเองด้ามีคำว่านางงามอยู่ในสายเลือดเนาะเราเองก็ประกวดมาหลายเวที ประกวดจบแล้วเราก็เป็นแฟนนางงามคนหนึ่งที่คอยติดตามคอยเชียร์ตัวแทนประเทศไทยทุกคนทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนแบบคุยกันว่าในเมื่อวงการนี้เข้าแล้วมันมัน
ค่ะ
ออกไม่ได้
มันออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้
ก็เลยแกล้งๆคุยกับจุ๋มจิ๋มว่างั้นก็เข้าเลยไหมล่ะแต่แต่เป็นการเหมือนแบบพูดเล่นกันนะคะใช่
เออ อ่าพูดเล่นเหรอนี่พูดเล่นเหรอคะ
ไม่ไม่ตอนนั้นพูดเล่น
อ๋อ
ใช่ตอนนั้นพูดเล่นกัน
ใช่ แล้วอยู่ดีๆก็มีโอกาส
โอเคแล้วจากการพูดเล่นวันนั้นไปยังไงมายังไงกลายเป็นเรื่องจริงได้ค่ะ
คือจริงๆแล้วอะต้องบอกก่อนว่าคืออแมนด้าเนาะในฐานะที่เคยผ่านการประกวดหรือเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด
ค่ะ อืม
เขาก็จะมีประสบการณ์ในด้าน
อืม
นางงามหรือว่าผู้เข้าประกวดที่อยากเดินบนเวทีแบบไหนหรืออยากเก็บตัวแบบไหนส่วนเราในฐานะที่อยู่เบื้องหลังการประกวดมาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เรารู้ว่าในฐานะแฟนงามอีกหนึ่งอย่างนะคะแล้วก็คือรู้สึกว่าเราอยากดูแบบไหนแล้วแล้วการจับมือกันในครั้งนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันจะมีทั้งตัวแทนของผู้เข้าประกวดและทีมงานที่อยู่เบื้องหลังด้วย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีหน้าสนุกแน่นอน
อืมเนาะเมื่อกี้คือแอบเห็นภาพทีมแล้วนะคะ strong มากจริงแล้วเวลาเปิดตัวมาเนี่ยทุกท่านคือกรี๊ดมากๆทีนี้ถามหน่อยพอเปิดตัวมาแบบนี้แบบ grand แบบใหญ่แน่นอนคนดูเขาคาดหวังกลัวกระแสแบบพี่ๆกระเทยไหมจะตีกลับอะไรเงี้ย
บอสแมนด้าใช่
คืออย่างที่บอกไปว่าด้ามาทำตรงนี้เนี่ยด้ามาทำด้วยด้วยความตั้งใจ เพราะฉะนั้นทุกทุกอย่างที่จะทำออกไปอะค่ะคือมันมาจากใจเราแล้วทุกคนพร้อมทุ่มเทมากเรามีทีมงานที่มีคุณภาพทั้งที่บอกไปว่ามีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังไม่ว่ายังไงผลงานของเราอะอย่างที่คือมันจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเราที่เราสามารถจะทำได้ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็แล้วกัน
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับอแมนด้าด้วยนะคะ